เหตุผลที่ทำให้คนตัดสินใจลาออกจากโครงการ Management trainee ก่อนครบกำหนดสัญญามีอะไรบ้าง ฟังให้ดีถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อ มีคนอีกมากที่ยังไม่รู้จัก Management trainee โครงการ Management trainee หนึ่งรอบปีตอนนี้มีนับร้อยถึง สองร้อย โครงการเยอะมากๆ เป็นกลุ่ม MT ที่เป็นกลุ่ม Upper Level สี่สิบถึงหกสิบ โครงการต่อปี เป็นกลุ่ม High Standard สิบถึงยี่สิบ โครงการต่อปี และรวมไปถึงอื่นๆ จะเป็นกลุ่ม Normal Rate ทีนี้เวลาเราเข้าไปได้ สัญญาส่วนใหญ่เป็น สิบแปด เดือน ยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งพี่จะบอกว่ามันมีหลายคนมาก ๆ ที่ตัดสินใจลาลาออกหรือ Turnover ออกมา ทีนี้เหตุผลที่คนลาออกจริงๆ สี่เหตุผลนี้คือ สี่ เหตุผลหลัก ซึ่งจริง ๆ พี่ลักษณ์จะบอกว่าจริง ๆ ถ้าเราสามารถรู้และสามารถรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ หรือเตรียมรับมือก็ได้นะ เช่นบางคนเพิ่งจะสมัครเข้า MT ไปได้แข่งขันเข้าไปได้ คุณจะเจอ สี่ ปัญหานี้อยู่แล้ว คุณจะรู้ว่า how จะทำยังไงเมื่อเจอปัญหาจริง ๆ ส่วนใครที่กำลังอยู่ใน Management trainee และตอนนี้กำลังเจอ สี่ ปัญหานี้อยู่ อย่างน้อยๆพี่เชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยพวกเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และถ้าเราเอาชนะไปได้ เราจะโตขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ในขณะที่เวลาไปทำไมพี่รักถึงต้องมาทำคลิปนี้ให้พวกเรา เพราะจริงๆ ในรอบปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า มีน้องใน Academy นะกลับมาขอบคุณแล้วทั้งหมดคือ ห้าสิบหก ท่าน ซึ่ง most of all ในนี้คือนักเรียน seven Day Exclusive ซึ่งไปเข้า MT กลุ่ม Upper Level ถึง High Standard นี้สาเหตุที่ต้องมาทำคลิปนี้เพราะว่าในปีนี้มีน้องที่เป็น seven Day เข้า MT High Standard ได้จริงๆ High Standard มีแค่ สิบถึงยี่สิบ โครงการต่อปีวางการจ่าย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เค ตัดสินใจลาออกมาในขณะที่อีกหนึ่งท่านก็รับรวมประมาณ เจ็ดสิบ เค มาดูกันนี่คือสาเหตุที่ทำไมวันนี้พี่รักต้องมาทำคลิปนี้นะ เพราะฐานเงินเดือนพวกเราสูงเงินเดือนพวกเราสูงนะคือถ้าเราแก้สี่ปัญหานี้ได้แล้วอยู่จนจบโครงการจริง ๆ โอกาสในการโตเป็นผู้บริหารมันง่ายมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นพี่เลยต้องพาพวกเรามาเจอว่าเวลาไปเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้จะแก้มันยังไง เพื่อให้เราอยู่จนจบจนรอดโครงการ ในขณะที่มีน้องๆบางคนถูกป่ะนักเรียนที่เป็นคลาสสอนสนในรุ่นปีก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะเขาไปเป็น major ที่ต่างประเทศแล้ว อันนั้นก็บราโวยินดีด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมจะต้องมาพูดเรื่องนี้การอยู่จนจบโครงการสำคัญมากๆ ทีนี้มาดูกันว่า สี่ เหตุผลนี้มีอะไรบ้างเริ่มจากข้อที่ หนึ่ง เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ลาออกจากโครงการ Management trainee ข้อแรกปัญหาคือเรื่องคน ปัญหาเรื่องคนเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆ ที่ทำให้คนตัดสินใจลาออกกันเยอะมากๆ เพราะว่าอะไร Management trainee คุณต้อง relocate บ่อยมาก ถ้าเป็นงานหน้าบ้านคุณต้องย้ายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นงานหลังบ้านคุณต้องย้ายทุก หก เดือน ซึ่งหน้าบ้านต้องเจอคนนับร้อยนับพัน ส่วนหลังบ้านคุณต้องเจอคนทีมหนึ่งประมาณ หก คนถึง สิบ คน และเราจะอยู่กับทีมนั้นซ้ำๆ แปลว่าอะไร ถ้าเรามีปัญหาเรื่องคน เช่นถ้าเป็นหลังบ้าน หากเรามีปัญหาเรื่องคน มันก็มีคนอยู่แค่นี้แหละ คุณต้องอยู่เขาให้ได้ภายใน หก เดือนนี้ เพราะฉะนั้นไอ้หกคน สิบ คนอ่ะ คุณต้องอยู่กับเขาไปทุกวัน เวลาเรามีปัญหาเรื่องคนน่ะ ในวันพรุ่งนี้ต่อมา คุณก็ไม่อยากจะมาทำงานแล้วอ่ะ ปัญหาเรื่องคนจะเป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่อยากจะไปทำงานมากที่สุด ถ้าคุณไม่อยากจะไปทำงาน วันนี้ก็ใช่ พรุ่งนี้ก็ใช่ มะรืนก็ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ สาม วันติดกันหรืออาทิตย์หนึ่งติดกัน คุณไม่อยากไปทำงานซ้ำๆนะ นี่คือนิมิตหมายอย่างหนึ่งที่คุณใกล้จะถึงจุดนี้แล้วที่คุณจะลาออก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าจริง ๆ อย่างแรกก่อนจะแก้ปัญหาทุกอย่างคุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าคุณกำลังมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น ทุกๆอย่างอย่าปล่อยให้มันผ่านไปมันต้องมีวิธีในการแก้เพราะฉะนั้นอย่างแรกคุณต้องตระหนักรู้ อย่างที่สองปัญหาเรื่องคนจริงๆ Management trainee มันมีอยู่แล้วเพราะพี่รักจะบอกน้องๆทุกคนเสมอว่าเมื่อคุณเข้า MT ไปได้ ยิ่งได้เป็นกลุ่ม High Standard เขาวางการจ่าย เจ็ดสิบถึง ร้อย เค คนอื่นทำงาน สิบ ปียังไม่ได้เงิน ร้อย เค เลยนะ พวกคุณแค่เข้ามาคัดเลือก สาม เดือนคุณได้ ร้อย เค เลย คุณคิดดูว่าคนอื่นเขาจะไม่อิจฉาคุณได้ยังไง เพราะฉะนั้นเรากำลังโดนคนอื่นอิจฉาเป็นเรื่องปกติ คุณเขาจะไม่ได้ต้อนรับการมาของคุณนะ ใครก็ตามที่เข้า MT ห้าสิบ เค บวกขึ้นไปถึง ร้อย เค ได้ เวลาเราไปที่ไหนก็ตามเขาอ่ะไม่ได้ต้อนรับการมาของเราหรอก เพราะทุกคนเขาได้เงินเดือนน้อยกว่าเรา หรือบางคนอาจจะได้เท่ากัน แต่คนอื่นใช้เวลาชีวิต สิบยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้น how คุณจะเอาตัวรอดยังไงได้บ้าง คุณต้องพิสูจน์ความสามารถค่ะ การที่จะทำให้คนยอมรับเราอย่างแรกคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่สองคือ คุณอย่าพิสูจน์ความสามารถด้วยปาก แต่คุณต้องพิสูจน์ความสามารถด้วยการกระทำเพราะฉะนั้นยิ่งคุณ force ด้วยความรุนแรง เช่นเขาว่าเรามาแล้วว่าเขากลับถูกปะเขาไม่ agree เราเรากับเราเราก็ไม่ agree เขากลับ เราก็ไม่เคารพเขากลับ เขาทำแบบไหนกับเราแล้วเราโต้ตอบกลับไปแบบนั้น คุณแพ้ เพราะว่าอะไรคุณให้เขาในสิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการให้คุณเป็นแบบนี้และคุณก็รับไปเต็มๆ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าวิธีคือคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนในขณะที่คุณจะต้องกลับมาพิสูจน์ความสามารถด้วยความสามารถตัวเอง ไม่ต้องใช้เวลาในการพูดเพื่อทำให้คนอื่นเห็นว่าเราดีขึ้น แต่เขาจะต้องเห็นความดีของเราจากการทำงาน เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าผลงานมันจะบอกทุกอย่าง เมื่อคุณทำได้แบบนี้และคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนสุดท้ายเขาจะรักคุณอยู่ดี ข้อที่สองค่ะสาเหตุที่ทำให้คนตัดสินใจลาออกกันมากอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวงาน งานที่ว่านี้คืออะไรพี่รักงานปกติ MT คุณจะต้องทำโปรเจกต์ไอ้โปรเจกต์นั้นน่ะยิ่งจ่ายเงินเดือนสูงเขายิ่งให้โปรเจกต์ที่ยาก คิดดูว่าพี่รักไป sound check คนที่เป็นกลุ่ม High Standard นะเขารับ เจ็ดสิบ เค จนถึง ร้อย เค บวกๆซึ่งไป sound check มาปรากฏว่าเด็กๆนอนกันตีหนึ่งตีสองกัน ซึ่งพี่รักก็จะบอกว่า ถ้าเป็นเดือนแรก ๆที่เข้าไปปกติหนึ่ง phase มี หก เดือนนะ ถ้าเดือนแรกๆพวกเราเข้าไปอ่ะเรานอนตีหนึ่งตีสองไม่เป็นไรนะ เดือนที่สองก็ยังพอให้อภัยได้ แต่เข้าสู่เดือนที่สามทุกคนยังเป็นแบบนี้อยู่ แปลว่าเราตัวเราผิดพลาดนะ การบริหารงานอะไรบางอย่างของคุณผิดพลาดนะ การทำงานที่ถูกต้อง คุณต้องสามารถใช้เวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วมันจบอะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร คนอื่นเขาก็ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวันอะทำไมคุณต้องทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันอะแปลว่าอะไร อันเนี้ยมันทำให้ work life balance เราเสีย ถ้าคุณเสีย work life balance พรุ่งนี้คุณตื่นมา คุณไม่ fresh ไม่สดใส คุณจะหงุดหงิดง่าย เวลาคุณหงุดหงิดง่าย เวลาไปทำงาน งานบางทีมันก็ออกจะมาออกจะออกจะออกมาไม่ดีรวมไปถึงว่าคุณจะหงุดหงิดกับงานต่างๆได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นตอนทำงานคุณจะไม่มีความสุขไง เพราะพี่รักจะบอกว่าการสูญเสีย work life balance จะทำให้ตัวเราเองขาดความสุข เมื่อถึงจุดนั้นคุณจะไม่อยากตื่นลืมตาไปทำงาน คุณจะเกลียดวันจันทร์อ่ะมันจะเป็น I hate Monday ซึ่งพี่รักจะบอกว่าพยายามนะ เดือนแรกไม่เป็นไร เพราะเดือนแรกนอนดึกได้เพราะคุณจะต้องกลับมาวิธีการนะ เวลาคุณกลับมาแต่ละวันของ Management trainee ไม่ใช่กลับมาดูหนังปัดมือถือไม่ใช่นะ Management trainee เดือนแรกจะเตือนที่เขาอนุญาตให้คุณตั้งคำถามทุกอย่าง คุณต้องเก่งขึ้นให้ได้ในเดือนแรก เพราะเดือนที่สอง สาม สี่ เขาจะไม่อนุญาตให้คุณถามเลยนะ ถ้าคุณถามในเดือนสอง สาม สี่ เขาจะบอกว่าอ้าว เราผ่านมา สาม เดือน อันนี้ยังไม่รู้เลยเหรอ ไปทำอะไรอยู่ถูกปะมันจะกลายเป็นโทษของเรา เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างภายในเดือนแรกนี่คือวิธีการอยู่ Management trainee ที่ถูกต้องเพราะพี่เล็กจะบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ใน MT เดือนแรกตอนกลับมาคุณต้องมาทำการบ้าน วันนี้ฉันได้ความรู้อะไรบ้าง ต้องทำไปบันทึกทุกคนรู้ไหมว่าพี่รักอยู่ใน Management trainee ทุกวงการพี่รักมีคู่มือนะ คู่มือนี้ไม่น้อยนะ คือคู่มือนี้หลายร้อยหน้านะเพราะพี่รักจะบอกว่าอย่าให้ใครต้องมาว่าเราแต่เราต้องมีความรู้ในทุกอย่างที่เขาให้มาต้องเก็บมาทุกเม็ดทุกหน่วยเพราะท้ายสุดเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้งานได้เพราะพี่รักจะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องทำถ้ามีปัญหาเรื่องงานคุณต้องฝึกบริหาร prioritize การทำงานนะว่าเวลาเรามี แปด ชั่วโมงต่อวันทำอะไรดีถูกปะเพราะฉะนั้นไปเรียนรู้เรื่องหลักของไอเซนฮาวค่ะที่สำคัญก็คือว่าหลักไอเซนฮาวเอาไปใช้ในการตอบคำถามสัมภาษณ์ Management trainee ได้ด้วย นี่คือข้อที่ สอง ปัจจัยเรื่องงานค่ะ คุณต้องบริหารเวลา อันที่ สาม ปัจจัยที่สามค่ะเป็นปัจจัยเรื่องอะไรการย้าย การย้ายสำคัญมากสำคัญยังไงพี่รัก เวลาเราย้ายงานหน้าบ้านมันต้องย้ายบ่อยมากๆ เวลาเราย้ายเราต้องไปอยู่คนเดียวต้องคุณต้องนอนคนเดียวได้ถือว่าคุณต้องย้ายที่พักบ่อยๆได้ เวลาเราไปนอนที่ใหม่ หลายคนบางคนเป็นคนกลัวผี คุณไปนอนคนเดียวถือว่า แล้วคุณกลัวผีคุณย้ายบ่อยๆอันนี้ก็ลำบากอยู่นะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องไลฟ์สไตล์การกิน แต่ละภูมิภาคมีการกินที่แตกต่างกัน มันจะทำให้กระเพาะของเรามีปัญหา พี่รักเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่เป็น Management trainee ย้ายบ่อยมากจนทำให้เกิดสิ่งหนึ่งคือเป็นโรคกระเพาะนะทุกคน เพราะว่าอะไรไลฟ์สไตล์การกินมันเปลี่ยนถือว่า เพราะฉะนั้นเวลาไปพี่รักจะบอกว่าปัจจัยเรื่องการย้ายเป็นเรื่องสำคัญที่ถ้าจริตเราไม่เหมาะจริงๆ เช่น เราเป็นคนที่ชอบทำงานหลังบ้าน แต่เราได้มาทำงานหน้าบ้านจริตไม่เหมาะอันนี้ก็แนะนำว่าคุณควรจะไปหาจริตที่มันเหมาะสมตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าดีคุณต้องตัดสินใจและรู้จริตตัวเองว่าคุณชอบคุณย้ายได้ไหมหรือคุณอยากทำงานที่กรุงเทพเพราะตัดสินใจถูกแต่แรกอ่ะมันจะได้ไม่ต้องย้ายหรือลาออกบ่อยๆเพื่อนพี่รักจะบอกนี่คือข้อที่ สาม ข้อที่ สี่ คือเรื่องเงินเดือนค่ะ เงินเดือนสำคัญยังไง เงินเดือนถ้าเราทำงานที่หนักมากๆ แต่เราได้เงินที่มันไม่สมเม็ดสมหน่วยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ตามน้ำอ่ะคุณจะอยากจะลาออกเพราะนี่คือสาเหตุว่าทำไม หลายคนเวลาเข้า Management trainee กลัวว่าเขาจะไม่รับก็เลยเรียกเงินเดือนไปน้อยๆปรากฏว่าเขาก็จ่ายตามนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือทำงานมันหนักถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อยากที่จะทำงานต่อ เพราะว่าค่าตอบแทนมันน้อยจนเกินไป เพราะลำพังแค่ค่าเดินทางค่ากินข้าวอยู่มันก็หมดแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าชีวิตเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราทำงานและมีเงินเก็บประมาณหนึ่งเพราะพี่รักจะบอกว่าแนะนำว่าเงินเดือนอย่าเรียกไปน้อยเรียกไปตามที่อยากได้เพราะท้ายที่สุดถ้าเขาจ่ายเราไม่ไหวเขาจะต่อรองเราลงมาเองนะอย่าเกรงใจในการเลือกเงินเดือน ถ้าคุณเป็นคนที่ผ่านชนะเลือกเข้าวินไปแล้วว่าคุณเขาบอกบาโวยินด้วยยินดีด้วยนะ คุณผ่านการคัดเลือกแล้ว ถ้าเขาพูดแบบนี้แปลว่าเราผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเกรงใจในการเรียก แปลว่าถ้าเรียกนะถ้าเรียกไปแล้วเขาให้ไม่ได้เขาจะต่อรองลงมา หรือบางที่ถ้าเขาจ่ายเท่ากันทุกคนเขาจะบอกว่าอ๋อเรา standard เดียวกันเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร คุณได้ตัดสินใจไง คุณรับได้ไหมกับ rate นี้ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา ถ้ารับได้ก็คว้าไว้เพื่อนๆจะบอกว่านี่คือเหตุผลว่าอย่าเรียกน้อยจนเกินไป เพราะมันต้องอยู่ในหน้าที่เหมาะสมเพราะงาน MT มันไม่ใช่งานทั่วไปนะ MT เราจะได้ทำโปรเจกต์ที่ challenge โปรเจกต์ที่ยากกว่าคนทั่วไปทำเพราะฉะนั้น first jobber ไม่ได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ แต่เราต้องไป present งานกับ present งานกับ ซี อี โอ กับผู้บริหาร งานมันยากตามตัวถูกป่ะเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่า นี่คือ สี่ เหตุผลที่เวลาที่คนลาออกจาก Management trainee หลักเจอ สี่ เหตุผลนี้มากที่สุดคือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง เพราะฉะนั้นพยายามไปประยุกต์ใช้กับตัวเองสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมจริงๆ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในหลักสูตร Top Form Top Form เป็นหลักสูตรสร้างความเป็นเลิศในการที่ถ้าคุณเข้า MT ไปได้ คุณต้องฝึกบริหาร เค พี ไอ คุณต้องฝึกเรื่องคน คุณต้องอยู่ให้รอดให้ได้ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการของมัน ซึ่งพี่ลักเอาหลักสูตรของการโค้ชบริหารสายงานขายมาใช้กับหลักสูตรนี้ เพราะฉะนั้นใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมมีทั้งเวอร์ชันที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์และเวอร์ชันที่เป็น five day ที่เป็นคลาสสอนสด เพราะฉะนั้นเลือกเวอร์ชันที่ match ที่เหมาะกับตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าการเข้า MT ไปได้ upper level หรือ high standard ขึ้นไป ไม่อยากให้พวกเราลาออกเลยเพราะฐานเงินเดือนสูงมากๆ และที่ไป sound check มา MT กลุ่ม ห้าสิบเค ยังไม่ลาออกกันนะ เพราะเขารู้สึกว่าเขา happy MT ห้าสิบเค งานไม่ได้ยากจนเกินไปในขณะที่เรายังมี work life balance ที่ดีอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นงาน เจ็ดสิบเค ถึง ร้อยเค เป็นกลุ่ม high standard งานจะค่อนข้างหนักเพราะเราต้องติดต่อต่างประเทศด้วยทำโปรเจกต์ด้วย เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าพวกเราเหมือนทำคนอายุ ยี่สิบอะทำงานของคนอายุ สี่สิบ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขากำลังมองพวกคุณเป็นผู้บริหาร เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้ นี่คือวิธีการนะ เพราะฉะนั้นกลับไปบริหารตัวเองใหม่ อะไรคือสิ่งที่เราต้องทำอะไรคือสิ่งที่เราต้องรู้ และเราควรจะต้อง manage เวลาตัวเองไงได้บ้าง ต้องไปประยุกต์ใช้ เพราะฉะนั้นอยากเรียนรู้เพิ่มเติมมาเจอกันนะคะ ส่วนใครจะปรึกษาเข้าโครงการ Management trainee เพราะว่าหนูยังเข้า MT ไม่ได้เลยพี่รัก คุณต้องเรียนคลาสแรกก่อน เป็นคลาสสำหรับเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management trainee five หรือ seven days ที่สำหรับเตรียมเข้าโครงการ Management trainee เพราะในปีนี้พี่รักโฟกัส MT Upper Level ห้าสิบเค บวกนะ ปีที่แล้วทักมาขอบคุณ เจ็ดสิบเอ็ด คน ปีนี้ ห้าสิบหก ทำไมมันน้อยลงพี่รัก ปีที่แล้วมันมี normal rate ผสมเยอะนะแค่จะครึ่งครึ่งๆแต่ปีนี้ไม่ใช่นะ ปีนี้ที่ได้ส่วนมากอะคือ upper level คือ ห้าสิบเค บวก ใดๆ ถ้าจะไปเข้า MT คุณต้องเริ่มจากการเตรียมความพร้อม ในปีหน้า High Season จะกลับมาแล้วใครจะเตรียม สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกรามี โฟร์ day group class ส่วนใครต้องเรียน สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะ ส่วนใครอยาก all in ก็เรียนสอนสดแทน private ในขณะที่ใครที่บอกว่าพี่รักหนูยังไม่รู้จัก MT เลย ไปเรียนรู้จาก MT Kickstart เป็นคลิปความรู้ฟรี หนึ่ง ชั่วโมงขอเข้าร่วมได้ที่หน้าโปรไฟล์คุณต้องรู้จัก MT ก่อน กระบวนการ process คัดเลือกการโตเป็นยังไงเงินจ่ายยังไงคุณต้องรู้ก่อนนะ เพราะฉะนั้น MT เข้าง่ายแค่คุณต้องรู้เทคนิค ทักปรึกษาเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ